ทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เซนจะมาบอกวิธีการที่เปลี่ยนตัวคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉบับอีลอน มาร์กนะคะคน อันนี้เล่นพี่มาร์กเลยเหรอคะใช่ค่ะพี่มาร์กอีลอน มาร์กนะคะ ซึ่งคือเซนงงมากทุกคน คือเซนต้องบอกว่าเมื่อคืนก่อนหน้านี้ที่เซนไลฟ์อ่ะแล้วมีคนเข้ามาดูสินค้าเซนอ่ะ2 ล้านกว่าคนอ่ะทุกคนมันเกิดจากการ manifest แล้วคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น manifest ที่ว่านี้เนี่ยมันมีลูกค้าต่างประเทศของเซนอะที่เซนอะอยากได้ ลูกค้าเกาหลี เซนจินตนาการเลยเซนอยากได้ลูกค้าเกาหลีอยากได้ออเดอร์ไปเกาหลีแล้ว มีคนมาดู2 ล้านกว่าคนอะแล้วก็ได้ลูกค้าเกาหลีมาจริงๆ ในวันนี้ และสิ่งเนี้ยเซนเลยต้องบอกว่าเอ้ยขอไลฟ์หน่อยก็แล้วกันเถอะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับลูกค้าเสร็จเนาะพอคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยพักเบรกประมาณบอกลูกค้าขอพักเบรก40 นาทีก็แล้วกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่ออะไรเงี้ยเซนก็เลยต้องเริ่ม รีบมาบอกในไลฟ์ให้กับทุกคนนะคะโอเค สัญญาณชัดไหมสัญญาณอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวดูซิลืมทุกครั้งที่ไลฟ์อินเทอร์เน็ตอีฉันก็แบบไม่ค่อยได้วิ่งเช็คอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่เนาะเอาเป็นว่าสัญญาณชัดใช่ไหมทุกคนสวัสดีคุณเต้ยด้วยค่ะสวัสดีทุกช่องทางเลยค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะวันนี้คุณจะได้รู้เรื่องวิธีการ manifest ฉบับอีลอน มาร์คทุกคนรู้จักอีลอน มาร์คใช่ไหม ทุกคนรู้จักอีลอน มาร์คใช่ไหม มีใครรู้จักอีลอน มาร์คบ้างใครรู้จักอีลอน มาร์คกดเลข5ให้หน่อยนะคะกดเลข5ให้หน่อยนะคะใครไม่รู้จักอีลอน มาร์คกดเลข0ให้หน่อยวันนี้เซนจะเอาความลับของอีลอน มาร์คมาบอกให้กับทุกคนในเรื่องของการที่เขา manifest ในเรื่องการที่เขาเป็นคน stronger ในเรื่องที่เขาอะสามารถทำอะไรแล้วเป็นจุดเด่นในทุกช่องทางอีลอน มาร์คใช้2เทคนิคนี้ในการ manifest อีลอน มาร์ค ใช้กฎแรงดึงดูด2ข้อนี้ง่ายๆนะคะทุกคนคือเซนก็มีคุยกับลูกค้าต่างประเทศแล้วก็เผลอได้คุยกันเรื่องของอีลอน มาร์คก็เลยแบบว่าเฮ้ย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 อย่างเงี้ยคือ พอมันเป็นจุดจุดหนึ่งอะที่เซนได้คุยกับลูกค้าต่างประเทศปุ๊บเนี่ยแล้วก็คุยเรื่องอีลอน มาร์คกันใช่ไหม เซนก็เลยรีบเอามาสรุปให้เพื่อนทุกคนฟังกันในวันนี้ว่าลูกค้าต่างประเทศกับเซนก็เห็นตรงกันว่าอีลอน มาร์คใช้กฎแรงดึงดูด2ข้อนี้อย่างจังนะคะเนาะสวัสดีจ้าพี่หมูคนงามสวัสดีจ้าโค้ชเซนสุดสวยค่ะพี่หมูโชคดีมากพี่หมูเซนจะบอกอะไรให้ฟังพี่ วันนี้เนี่ยพี่หมู คือจริงๆอะเรื่องของฉบับ Manifest ฉบับอีลอน มาร์คเนี่ยเซนสอนมาในคลาสเจ้าสัวสองมือโปรใช่ไหมแต่บังเอิญนะคะพี่หมูเมื่อคืนที่เซนไลฟ์อะพี่หมูที่มีคนเข้ามาดูสินค้าเซนอะ2 ล้านกว่าคนอะเมื่อคืนเซนไลฟ์มีคนมาดูสินค้าเซน2 ล้านกว่าคนนะ เดี๋ยวใครอยู่ในลูกศิษย์ mentor เดี๋ยวจะส่งไปให้ดูนะคะทุกคนว่าการไลฟ์ทีหนึ่งเนี่ยมีคนมาดูของ2 ล้านกว่าคนอะมัน happy แค่ไหนแล้วมันเป็นไลฟ์ต่างประเทศด้วยนะมันไม่ใช่ไลฟ์ของเมืองไทยอะเนาะ นะคะดีใจไหมดีใจไหมพี่หมูคือเซนดีใจมากคืออย่างนี้เดี๋ยวเกริ่นให้ฟังก่อนที่เซนจะไลฟ์เมื่อคืนนะ เซนตั้งจิตว่าเซนน่ะจะเปิดตลาดเกาหลี แล้วบังเอิญวันนี้เนี่ยนะคะก็มีลูกค้าเกาหลีอยู่2รายมาซื้อของเซนแต่ว่าเรื่องลูกค้าเดี๋ยวเซนจะเล่าให้ฟังท้ายไลฟ์แต่เซนอยากจะเล่าเรื่องที่เซนกับลูกค้าเกาหลีคุยกัน เย็นเนี้ยคุยกันเรื่องของอีลอน มัสก์ นะคะใครรู้จักอีลอน มัสก์บ้างกดเลข5ให้หน่อยใครไม่รู้จักอีลอน มัสก์นะคะกดเลข0ให้หน่อยเพราะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพอเซพูดถึงอีลอน มัสก์ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่รู้จักเนี่ยคุณจะไม่ get ในสิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้ โอเคไหมอ่ะไลน์นี้แพงนะซึ่งอยู่ได้แค่ครึ่งชั่วโมงเพราะว่านัดลูกค้าว่าขอพักเบรก40นาทีเพราะเดี๋ยวต้องไปทำอินวอยเก็บตังค์อยู่นะคะจะเดินตามรอยเท้าเข้าโค้ดอ่ะเยี่ยมมากเลข5โอเคนะคะแสดงว่าทุกคนรู้จักอีลอน มัสก์ใช่ไหมอ่ะพร้อมหรือยังเซจะเล่าให้ฟังเลยนะว่าจริงๆแล้วอ่ะอีลอน มัสก์อ่ะเป็นคนที่จูนจิตเก่งมากอีลอน มัสก์เป็นคนที่ใช้กฎ Manifest เก่งมากอีลอน มัสก์เป็นคนที่ใช้กฎแรงดูดเรื่องของโฟกัสเก่งมากเล่าเลยก็แล้วกันนะว่าเซนคุยอะไรกับลูกค้าต่างประเทศบ้างคืออย่างนี้ ตัดซีมาตรงนี้เลยก็แล้วกันมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เซนได้คุยกับลูกค้าต่างประเทศวันนี้บอกว่าลูกค้าถามว่าเซน you รู้ไหมว่าอีลอน มัสก์นะมีอยู่ job หนึ่งนะคะนะที่เขาเข้าออฟฟิศประมาณตอน2 ทุ่มแล้วพอเขาเข้าออฟฟิศ2 ทุ่มเขาก็เห็นพนักงานเนี่ยที่เป็นวิศวกรน่ะคือแบบพักงานกันน่ะคือ2 ทุ่มอ่ะจริงๆมันต้องพักงานกันแล้วใช่ป่ะแต่อีลอน มัสก์กลับใส่พนักงานว่าทำไม you ไม่ทำงานกัน I อยากเห็นคนที่ทำงาน พนักงานก็มองหน้าพนักงานของอีลอน มัสก์นะก็มองหน้าแล้วทีนี้ปุ๊บอ่ะพนักงานยังไม่ทันตอบอะไรอีลอน มัสก์ใส่ต่อเลยว่า ถ้าฉันไม่เฮียบอันนี้แปลเป็นภาษาไทยให้นะ ถ้าฉันไม่เฮียบฉันจะสามารถสร้าง SpaceX ได้เหรอฉันจะสามารถสร้าง Tesla ได้เหรอและฉันจะสามารถสร้าง Solar City ได้เหรอและฉันจะสามารถทำแนวคิด Hyperloop ได้เหรอ พนักงานทุกคนอึ้งอึ้ง จากนั้นอีลอน มัสก์ก็รู้สึกไม่พอใจแล้วอีลอน มัสก์ส่งอีเมลนะไปบอกวิศวกรทุกคนว่าให้มาที่ศูนย์ปฏิบัติการตอนนี้ด่วน คุณคิดดูนะ อีลอน มัสก์ส่งอีเมลประมาณ2 ทุ่มอะแล้วบอกพนักงานทั่วอเมริกาให้มาที่ศูนย์ของ Head Office อะด่วน คุณว่าฟลอริดาเอยโอไฮโอเอยอีลอน มัสก์เขียนว่าจะมาวิธีไหนก็ได้ให้เร็วที่สุดคุณจะบินมาคุณจะขับรถมาก็ได้ คุณคิดดูอเมริกามันก็กว้างเนาะ East West Coast West อะไรเงี้ยเอาละงานนี้พนักงานก็บินกันให้วุ่นนะคะแล้วพนักงานทุกคนน่ะก็คุยกันนะว่าเฮ้ย job นี้มันไม่ได้ด่วนทำไมเฮียอีลอน มาร์คของเราเนี่ยถึงได้เอา job เนี้ยให้มาทำภายในคืนนี้วะ อ่ะแต่อีลอน มาร์คสั่งแล้ว หน้าที่ของอีลอน มาร์คนะ เวลาที่เขาสั่งนะเขาไม่สนว่าพนักงานจะทำได้หรือไม่ได้เพราะอีลอน มัสก์ไม่ชอบอย่างมากว่า สั่งไปแล้วพนักงานจะปฏิเสธเดี๋ยวเซนจะเรียงเนื้อหาทั้ง2 key ที่อีลอน มัสก์ใช้กับพนักงานอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมว่า ทำไมเขาถึงมี conflict กับพนักงานแต่ทำไมพนักงานถึงทำตามเขาทุกวิถีทางเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะเพราะพนักงานอีลอน มัสก์เก่งทุกคนเงินเดือนก็สูงกันทุกคนแล้วพนักงานของอีลอน มัสก์อ่ะแค่บอกว่าทำงานกับอีลอน มัสก์เนี่ยออกไปทำงานที่ไหนก็มีแต่คนอ้าแขนรับและพร้อมที่จะเกทับเงินเดือนที่สูงขึ้นคุณว่าใช่ไม่ใช่แต่มันมีวิธีการที่อีลอน มัสก์เขียนแผนโปรแกรมในหัว ก่อนที่จะสั่งพนักงานไปแล้ว อ่ะฝากช่วยกันแชร์คนละ 2-3 แชร์เพราะเรื่องนี้คีย์แพงนะคุณฟังไลฟ์นี้นะคุณสามารถเอาไปสร้างแผนที่ชีวิตคุณได้เลย ต้องบอกอย่างนี้นะคะเนาะต้องบอกอย่างนี้นี่เนี่ยอันนี้กำลังคุยอยู่ลูกค้าก็บอกว่าเซ็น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 ส่งอินวอยมาส่งอินวอยมาเห็นไหมเนี่ยได้ยินเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กมา ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ สรุปนะ ข้อแรก สิ่งที่อีลอน มัสก์ใช้คือ กฎของ Manifest Manifest ที่ว่านี้คือกฎของการจินตนาการในหัว อีลอน มัสก์รู้อยู่แล้วล่ะว่าจะต้องการให้พนักงานมาทำงานคืนนี้ตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปและทำให้เสร็จ อีลอน มัสก์ manifest ไปปุ๊บแต่การ manifest เนี่ยมันต้องมีการ action ทำให้เกิดขึ้น การ manifest มันต้องมีการ action manifest คือการจินตนาการในหัวแล้วมันต้องมีการ action โดยการออกคำสั่ง เห็นไหมอีลอน มัสก์วางแผนไว้แล้วล่ะในหัว ว่า job เนี่ยมันต้องหยิบขึ้นมาทำณบัด now แล้วก็ เรียกพนักงาน 2 ทุ่มให้พนักงานทั่วอเมริกามาที่สำนักงานใหญ่เพื่อมาทำงานนี้ให้เสร็จแล้วทุกคนก็มาจริงๆ ทุกคนก็มาด้วยความงงๆแล้วก็ทำงานเสร็จกันประมาณช่วงตี 4 ตี 5แต่ทุกคนก็ เงียบ ไม่พูดอะไรมากมาย ทีนี้ปุ๊บ คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น กฎข้อที่2ที่อีลอน มาร์คใช้ ของกฎแรงดึงดูดก็คือกฎพลังงานแห่งการโฟกัสคือกฎแห่งการโฟกัส ก็คือสั่งงานเลย สั่งไปเลยไม่สนว่าลูกน้องคนไหนจะชอบหรือไม่ชอบแต่ในเมื่อ you ทำงานกับ หน่วยงานของเขา you จะต้องทำตามที่เขาสั่ง แต่ความเป็นจริงนะ จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นเรื่องราวที่เซนกับลูกค้าคุยกันนะนะคะเป็นเรื่องราวที่เซนกับลูกค้าคุยกันนะ ไม่เกี่ยวกับสารคดีไม่เกี่ยวกับข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่คือข้อมูลที่เซนกับลูกค้าคุยกันเป็นการส่วนตัวเมื่อกี้ก่อนที่เซนจะขึ้นไลฟ์นะคะเราก็นั่งคุยกัน2คนกับลูกค้าต่างประเทศเนาะต้องบอกอย่างนี้นะ ฝากช่วยกันแชร์คนละ3แชร์นะเจ้าคุณโชคดีนะเวลาเซนคุยอะไรกับลูกค้าเสร็จมีข้อมูลดีๆเซนรีบมาบอกคุณเลยนะคะทุกคนเพราะจริงๆอ่ะเรื่องนี้เนี่ยจะบอกอะไรให้ ลูกค้ากับเซนมีความเห็นตรงกันเรื่องของพลังงานแห่งโฟกัสซึ่ง แน่นอนอีลอน มัสก์สั่งงานไปลูกค้าก็ต้องงงมันเป็นวันศุกร์ด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงวันศุกร์ที่อีลอน มัสก์สั่งงานแล้วมันเสาร์อาทิตย์ทุกคนก็อยากจะพักผ่อนใช่ปะแต่ทุกคนก็ยังมาทำงานให้กับอีลอน มัสก์ point มันอยู่ตรงนี้ ทุกคนรู้ว่าอีลอน มัสก์ไม่ชอบการปฏิเสธ แต่ทุกคนก็รู้ว่าเขา จะ ไม่ปฏิเสธต่อหน้าอีลอน มัสก์วิธีการรับมือของพนักงานของอีลอน มัสก์แต่ละคนคือ ทำเลยทำทันทีได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีหนึ่งและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อีลอน มัสก์ก็ เตรียมแผนสำรองไว้แล้วว่าพนักงานเขาทุกคนน่ะจะต้อง เดินตามแนวคิดที่เขาโฟกัสไว้ก็เป็นเรื่องจริง ลองพนักงานคนไหนเถียงอีลอน มัสก์อีลอน มัสก์นี่แบบเชิญออกเลยนะอีลอน มัสก์ไม่สนด้วยนะคะแต่พนักงานเขาก็รู้ ว่าเขามีวิธีการรับมือกับอีลอน มัสก์โดยการที่ทำมันมีอยู่4 step โอ้โห จะทันไหมครึ่งชั่วโมงมันมีอยู่4 step นะคะอย่าลืมกดบวกกดติดตามนะนะคะเผลอๆวันนี้อาจจะได้แค่ 1-2 step นะคะทุกคน4 step อาจจะได้ไม่จบนะจะมาต่อให้พรุ่งนี้ถ้าเกิดไลฟ์วันนี้ไม่ทันนะเพราะเซนเหลือเวลาแค่ประมาณไม่ถึง30นาทีละ เดี๋ยวต้องไปทำอินวอยซ์เรียกเก็บเงินลูกค้าเมื่อคืนไลฟ์ไงมีลูกค้าเข้ามาดูสินค้า2ล้านกว่าคนแล้วแบบโอ้โห happy มากนะคะไลฟ์ต่างประเทศด้วยนะส่งออกต่างประเทศอะเนาะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังอ่ะเรื่องของพลังงานการโฟกัสที่ว่านี้นะคะอีลอน มัสก์รู้แล้วล่ะว่าเมื่อพนักงานงองแงแต่พนักงานทุกคนก็จะทำงาน ให้เสร็จซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า aggressive aggressive เนี่ยก็คือแปลเป็นไทยก็เรียกว่า aggressive มีทั้งสองด้านนะคือ aggressive แบบเขาเรียกว่าหัวรุนแรงแต่รุนแรงแล้วก็ทำให้เสร็จทำให้บรรลุเป้าหมาย และพนักงานของอีลอน มัสก์ ก็สวมบท aggressive นั้นทำให้มันเสร็จไม่ใช่ทำให้มันเสร็จไปนะทำให้มัน คือได้ลองทำอ่ะสวัสดีเจ้าคุณสมภพคุณสมนึกนะคะอีฉันจำชื่อไม่ได้พิมพ์ชื่อลงมาได้ค่ะแต่จำรูปได้นะคะเนาะต้องย้อนนะไลน์นี้ต้องย้อนนะเอาความลับอีลอน มัสก์มาบอกนะคะเรื่องการ manifest นะคะเนาะ แล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเกิดอะไรขึ้น พนักงานอีลอน มัสก์เขาจะรู้เลยว่าโอเคสมมติ หนึ่ง ให้ไปทำใช่ไหมคืออีลอน มัสก์จะวางแผนถึงแม้อีลอน มัสก์จะเก่งเรื่องของ AI นะแต่อีลอน มัสก์จะเอา AI ไว้สุดท้าย คุณดูอีลอน มัสก์จะเอา AI ไว้สุดท้ายอีลอน มัสก์จะเอาใจขึ้นมาก่อน พนักงานคนไหนที่มีใจอะทำงานมานะคะพอทำงานเสร็จปุ๊บมีปัญหา อีลอน มัสก์จะให้พนักงานแก้ไขด้วยตัวเองก่อนนะไม่ใช่มีปัญหาแล้วมา report อีลอน มัสก์อีลอน มัสก์ไม่ชอบนะ นี่คือการ manifest ของอีลอน มัสก์และพนักงานก็ทำตามนี้โดยที่อีลอน มัสก์ไม่ได้เอ่ยปากสักคำเลยเรื่องวิธีการที่พนักงานจะรับมือเขาด้วยวิธีไหน คุณเห็นไหม อีลอน มัสก์จูนจิตแรงนะ อันนี้เซกับลูกค้าต่างประเทศก็คุยกันวันนี้เนาะเมื่อกี้ก่อนขึ้นไลน์นะคะอ่ะแล้วก็ทีนี้ปุ๊บก็สรุปได้ว่าพอพนักงานมีปัญหาปุ๊บแก้ไขเรียบร้อยแล้วปุ๊บ แก้วิธี1ไม่ได้แก้วิธี2ไม่ได้ จนเหลือวิธีที่ 3 ก่อนที่จะเอา AI และหุ่นยนต์เข้ามาทำงานแทนที่ในระบบ สิ่งนี้พนักงานจะต้องรีบบอกอีลอน มัสก์ก่อนว่า จุดนี้คนน่ะยังแก้มือไม่ได้ และถ้าแก้ปุ๊บเนี่ยเอา AI เข้ามาใส่ปั๊บเนี่ย เจ๊งนะเจ๊งทั้งกระบวนการเลยนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาต้องบอก และนี่คือวิธีการทำงานของอีลอน มัสก์ในเรื่องของการโฟกัส ถ้าเทียบกับการส่งออกของเราก็เหมือนอะไร บางคนบอกว่าใช่โค้ชเซนต้องเก่ง AI ไอ้นี่เซนไม่เถียงเพราะเซนก็สอน AI เหมือนกันเข้าใจไหมเซนก็สอน AI เหมือนกันต้องเก่ง AI ในระดับหนึ่งใช่ แต่การที่เราจะเอา AI มาใส่ปุ๊บเนี่ยหนึ่ง จิตของเราอะ สมองซีกซ้าย สมองซีกขวามี3ด้านนะมี3ด้านนะสมองซีกซ้ายคือตรรกะคำนวณวิศวกรอีลอน มัสก์เยอะใช่ไหม <coughs> แต่สมองซีกขวาต้องเป็นสมองของ การควบคุมอารมณ์คุณเห็นไหมพนักงานอีลอน มัสก์ก็เก่งมากสมองซีกซ้าย engineering คำนวณไปพอเจอปัญหาปุ๊บเนี่ยต้องควบคุมอารมณ์แล้วว่าจะบอกเจ้านายเลยไหมจะ กระต่ายตื่นตูมเลยไหม ไม่ได้ อยู่ต้องลองทำให้มันสุดๆเพราะเวลาจำกัดมาก 2 ทุ่ม นะครับบางคนก็เดินทางมาถึงเที่ยงคืนเนี่ยแต่มีเวลาถึงตี 5ให้ทำงาน ฉะนั้นพนักงานทุกคนจะเบรนสมองกันว่าต้องทำยังไงแก้ไขนู่นแก้ไขนี่ด้วยมือและด้วยการคำนวณเรียบร้อยแล้วจากคนจากวิศวกร พอมีปัญหาปุ๊บก็สรุปอีลอน มัสก์ว่าจะเลือกอะไร คุณเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้น คือจะบอกว่าความเป็นจริงนะการสั่งงานลูกน้องทางจิตการสั่งงานเพื่อนร่วมงานทางจิตหรือเรียกว่าโทรจิตอ่ะ มันเร็วและได้ผลกว่าการที่อ้าปากพูดหรือแสดงพฤติกรรมใดๆ โอ้โห ให้โบนัสเลยก็แล้วกันเดี๋ยวจะไปละ <laughs> ให้โบนัสข้อที่3คุณรู้ไหม ลูกค้าต่างประเทศกับเซนเนี่ยมองเห็นว่า อีลอน มัสก์เป็นคนที่เข้าฌานได้เก่งมาก เรียกว่าเข้าฌานนะคือถ้าพูดเป็นภาษาของ แรงพลังงาน ในสายพลังงาน ก็จะไปนึกถึง พลังงานสมองที่เรียกว่าคลื่นอัลฟา อีลอน มัสก์เข้าฌานคลื่นอัลฟาได้เก่งมากสามารถ พลิก ไม่กี่วินาทีเข้าคลื่นอัลฟาบทนี้ปั๊บเสร็จแล้ว ปล่อยวาง แต่จริงๆอ่ะอันเนี้ยเซนไม่รู้ว่าอีลอน มัสก์อ่ะเวลาเข้าคลื่นอัลฟาที่เขาขึ้นอัลฟาเก่งเนี่ยเขาจะดื่มเครื่องดื่มอะไรไปหรือเปล่าเซนก็ไม่รู้นะเพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีตัวสิ่งมันมีเครื่องดื่มคลื่นอัลฟาเริ่มทำกันออกมาแล้วเซนก็ทำเหมือนกันเครื่องดื่มคลื่นอัลฟาเนาะเครื่องดื่มคลื่นอัลฟาเนี่ยเอาง่ายๆนะก็คือพวกตระกูลของชาเขียวมัทฉะ ต้องเป็นชาเขียวมัทฉะนะถึงจะมีคลื่นอัลฟา นะคะต้องเป็นชาเขียวมัทฉะถึงจะมีคลื่นอัลฟานะคะตอนนี้เซนก็กำลังทำอยู่เหมือนกันนะคะก็ เข้าเทรนเลยใครที่มาฟังอะไรเนี่ยคุณก็โชคดีใครที่ยังคิด product อะไรไม่ได้นะมีชาเขียวมัทฉะคุณลองไปหาข้อมูลคลื่นอัลฟาดูแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลคลื่นอัลฟาของชาเขียวมัทฉะนะ add ไปที่ Line OA @Ajintai อันนี้จะให้เป็นความรู้เลยก็ได้เซนมีข้อมูลอยู่จะให้เป็นความรู้อันนี้ถือว่าเป็นโบนัสสำหรับคนที่ฟังในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ add ไปที่ Line OA @Ajintai เซนก็มีทำตัวอย่างชาเขียวคลื่นอัลฟามาเหมือนกัน นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปให้กันละกันนะคะถ้าอยากได้ข้อมูลนะ ทักไปที่ Line OA @Ajintai แล้วก็จะส่งคลิปให้นะคะเผื่อคุณเอาไปต่อยอดคุณได้อ่ะนี่คือหนึ่งเรื่องละนะคะทุกคนอ่ะทีนี้ต่อมา กินน้ำก่อน ที่มาที่ไปอ่ะทั้ง3 step เรื่องนี้เนี่ย คือเซนอ่ะใช้ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนที่จะไลฟ์ละ เซนใช้ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนที่จะไลฟ์ละ นะคะฮัลโหลกัดยังฮัลโหล how are you doing นะคะเนาะ เมื่อคืนเซนใช้เรื่องการเข้าฌานคลื่นอัลฟาหรือที่เรียกง่ายๆว่าการผสมผสานของสมองซีกซ้ายกับซีกขวาให้มันทำงานร่วมกันตรงกับใจนะคะคือวิธีการเซนจะไม่สอนเซนจะไม่พูดเยอะนะเพราะว่าคือคลาสเนี้ยมันเป็นคลาสของการโปรแกรมจิตใต้สำนึก ที่เซนสอนนะเรื่องการโปรแกรมจิตปิดการขายต่างประเทศใน7วันอ่ะใครอยากเรียนก็ไปเรียนคลาสนั้นนะคะ แต่ผลที่มันได้คือเมื่อคืนน่ะมีคนมาดูเซนไลฟ์ดูสินค้าเซนอ่ะ2 ล้านกว่าคน เมื่อคืนนะไลฟ์ช่องต่างประเทศนะไลฟ์ช่องไทยนี่ไม่มีคนดูถึงหลักพันยังไม่ถึงเลยไลฟ์ช่องต่างประเทศคนดูถึง2 ล้านมันสะใจตรงนี้นะคะแต่ไลฟ์ยังไงให้มีคนดูถึง2 ล้านอ่ะจริงๆอ่ะ มันอยู่ในคลาสเจ้าสสอมือโปรเจอตัวที่บอกอ่ะแต่ถ้าเกิดใครยังมาแตะต้องคลาสเจ้าสสอมือโปรเจอตัว1วัน 695,000 บาทไม่ได้คุณรีบเอาตัวไปลงคลาสนี้โปรแกรมจิตปิดการขายต่างประเทศ7วันนะคะเรียนเจอตัวยังให้โปรนะ 39,000 นะคะเรียนออนไลน์ 19,999 บาทนะคะแล้วคุณก็เรียนเก็บแต้มไป แต่ผลลัพธ์ที่ได้อะ คือเซนจะขอส่งให้ใน LINE OA เท่านั้นนะสำหรับคนที่อยากเห็นข้อมูลนะเพราะว่าเซนไม่อยากโพสต์หน้า Public เพราะมันเป็นข้อมูลลับของบริษัทแล้วเป็นเทคนิคลับที่เซนใช้อยู่นะคะฉะนั้นระยะหลังคุณจะเห็นว่าเซนไม่ค่อยไลฟ์อาลีบาให้คุณดูเพราะมันต้องใช้พลังงานเยอะมากกับการใช้เทคนิคเหล่านี้ในการไลฟ์เนาะแต่เอาเป็นว่า มันมีสิ่งวิเศษเกิดขึ้นสำหรับเซนเมื่อคืน พอเซนใช้วิชาของโปรแกรมจิตปิดการขายต่างประเทศนะดึงดูดลูกค้าต่างประเทศนะ รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเซนตั้งเป้าหมายว่า อาทิตย์นี้เนี่ยเซนน่ะจะขายของเข้าไปเกาหลีพูดเลยนะคะแล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นลูกค้า ที่ เกาหลี ทักมาเลยวันนี้รายแรกนะคะรายแรก ซื้อ ผงมะพร้าวมะพร้าวครีมอะมะพร้าวผงอะมะพร้าวผงอะ ทีแรกเซนก็ไม่คิดอะไรมากก็คิดว่า จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้เนาะแล้วเซนก็ถามลูกค้าไปลูกค้าถามว่าเซน I อยากได้สูตรมะพร้าวผงอะ2สูตรนี้ you ทำให้ I ได้ไหม ลูกย้ำนะ การทำมะพร้าวผงเครื่องจักรนี่ก็หลายตังค์นะลูกค้าก็ไม่ถามด้วยว่าเซนเป็นโรงงานหรือไม่เป็นโรงงาน ลูกค้าบอกเซน you ทำมะพร้าวผงได้อยู่แล้วนี่ you ทำน้ำมะพร้าวได้อยู่แล้วนี่ you ทำกะทิได้อยู่แล้วนี่ you น่าจะทำมะพร้าวผงอะสูตรเข้มข้นได้เซนก็บอกว่าปกติอะเซนทำ fat อยู่ประมาณ 50% แล้วอีกอันหนึ่งก็ประมาณ 65% you อยากได้แบบไหน ลูกค้าบอก I อยากได้ fat 65% แต่ I ต้องการส่วนผสมดังนี้ ลูกค้าส่งให้เซนเลยนะส่วนผสม 65% แล้วก็อีกอันหนึ่ง low fat ก็อยู่ประมาณที่ 50% เซนก็นั่งเช็ค ingredient ของลูกค้า แล้วเซนก็มาเทียบกับของเราคือ ingredient มันคนละตัว แต่ละโรงงานอะส่วนผสมไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เซนก็เลยส่งกลับไปให้ลูกค้าที่เกาหลีว่า สูตร I อะ 65% จริงนะ แต่สูตรตามนี้ you โอเคไหม เขาก็โอเค นี่คือ1กุญแจที่ manifest ได้ลูกค้าเกาหลี 2มาอีก มาพร้อมกันเลยนะคะ ลูกค้าเกาหลีเซนมาขอซื้อน้ำผลไม้เซน ปลายทางเกาหลีนะ แต่ผู้ซื้ออยู่ พูดได้ไหมว่าเนี่ยอยู่โมร็อกโก ผู้ซื้ออยู่โมร็อกโก คุณรู้ไหมจักรวาลก็ให้อะไรเราที่แปลกๆเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอ่ะเซนอยากจะบอกความลับกับทุกคนว่าบางทีกูอยากขายของไปประเทศนี้ แต่จริงๆอ่ะจัดซื้อไม่ได้อยู่ในประเทศนั้น จะบอกความลับอะไรให้ เหมือนเซนขายของไปเกาหลีเงี้ยอ่ะ จัดซื้ออยู่ไหน จัดซื้ออยู่โมร็อกโก แล้วว่าจัดซื้อก็มีออฟฟิศที่เกาหลี แต่คนดีลงานคือคนโมร็อกโก เห็นไหม เหมือนเซนขายของไปฮ่องกงจัดซื้อฮ่องกงเซนไม่ได้ขาย หน้าช็อปอยู่ฮ่องกงจริงนะซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ฮ่องกงจริง แต่จะซื้ออยู่สิงคโปร์ คุณรู้ความลับข้อนี้ไหม บางคนนะอยากขายของไปประเทศนั้น เดินทางไปห้างนั้น ไปขอเบอร์โทรติดต่อในห้างนู้นห้างนี้ ไปติดต่อหน่วยงานนั้นกรมนั้นกรมนี้ แต่คุณไม่รู้ว่าจัดซื้อตัวจริงอะอยู่ที่ไหน ฉะนั้นในโลกของการส่งออก จัดซื้อไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ในประเทศนั้นเขาอาจจะมีช็อปในประเทศนั้นก็ได้ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไง ถ้าคุณไม่อยู่ในคลาสส่งออกมือใหม่ แล้วคุณจะรู้ได้ไง ยิ่งถ้าคุณไม่ได้เรียนคลาสโปรแกรมจิตปีกการขายต่างประเทศใน7วัน ความลับดีๆอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย ต้องบอกให้อย่างนี้นะคะทุกคน ไม่งั้นเซนไม่โตเร็วขนาดนี้หรอกนะคะเซนก็ถ่ายทอดเอาไว้ให้นะคะ ตอนนี้คลาสออนไลน์ทุกคลาสของเซนนะ ที่เป็น basic อ่ะยังให้ราคา 19,999 บาทอยู่นะ ให้วันสุดท้ายถึง 28 กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้นะคะ ใครอยากเรียน 2 คลาสนะคะ ที่ราคาคลาส 19,999 บาท คุณรีบลงทะเบียนเลย คุณยังได้แพ็คคู่ 35,000 หลังวันที่28นะคะคลาสออนไลน์เซนอะเซนจะต้องไปเติมข้อมูลอีกเยอะเลยเซนจะอัปเดตทุกคลาสเลยเซนก็จะปรับราคาขึ้นเป็น 22,222 บาทเซนต้องบอกนะเพราะมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องใส่ข้อมูลใหม่เข้าไป ก็เรียนคลาสออนไลน์เซนอะ เวลาเซนมีข้อมูลใหม่เซนใส่เลยคลาสออนไลน์เซนจะเป็นคลาสที่อัปเดตตลอดเวลาและคุณใช้ได้ทั้งปีทั้งชาติ คุณสามารถหาคลาสไหนที่เติมเต็มให้คุณได้ขนาดนี้ไหม นะคะทุกคนนะ นะคะ ส่วนเจอตัวว่ากันส่วน แต่หลายๆคนเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละโค้ชเซนลงคลาสออนไลน์ถึงแล้วปุ๊บขออัปเกรดเจอตัวโอ้โหแม่เจ้าคิวแน่นมากนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะจะจัดคิวให้นะคะเนาะทุกคนนะ ฉะนั้น คุณรู้แล้วนะ ว่าการที่คุณอยากหาลูกค้าต่างประเทศตัวจริง ตัวจริงอาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศนั้นที่คุณอยากขายก็ได้ตัวจริงอาจจะอยู่ในประเทศอื่นแต่คุณจะหาเจอได้ยังไง นะคะใครที่มีเทคนิคดีๆแล้วหาลูกค้าต่างประเทศเป็นแล้วส่งออกเป็นแล้วเนี่ย แนะนำว่าคุณ ก็มาเรียนคลาสนี้โปรแกรมจิตปิดการขายต่างประเทศใน7วันมาเรียนคลาสนี้ซะเพราะเรื่อง Manifest เนี่ยอย่างที่เซนบอกอะผู้เสนอทุกคนใช้หมด ใครที่เพิ่งมาดูตอนนี้นะคุณต้องย้อนไปต้นไลฟ์เซนไลฟ์นะเพราะเซนเล่าเรื่องความลับของอีลอน มัสก์ให้คุณฟังนะว่าอีลอน มัสก์ใช้ Manifest ข้อไหนบ้าง เนาะแต่ถ้าเกิดอยู่ในคลาสนะโอ้เซนจะเล่าหมดแล้วว่าอีลอน มัสก์ใช้ Manifest ข้อไหน พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กใช้ Manifest ข้อไหน นะคะสตีฟ จ็อบส์ใช้ Manifest ข้อไหนคือแบบ ชี้ให้คุณดูอะแล้วก็เจาะลึกเลยอะ คุณ ฉะนั้นเรื่อง Manifest กับการส่งออกมันเป็นเรื่องจริงเพราะมันเป็นกฎธรรมชาติ โอเคไหมมันเป็นกฎธรรมชาติและตัวเราก็เป็นธรรมชาติเพียงแต่เราต้องเข้าถึงธรรมชาติแค่นั้นแหละ ที่รักทั้งหลาย โอเคพอไหมหอมปากหอมคอไหมนะคะอ่ะ เหลือเวลาอีก5นาทีใครอยากถามอะไรถามมานะคะเพราะเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วก็ไปทำอินวอยเรียกเก็บเงินลูกค้าเกาหลีละ <laughs> นี่ไง ทำไมต้องมาไลฟ์ใช่ป่ะเพราะว่าถ้าไม่มาไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวเซนก็ลืม เดี๋ยวเซนก็ลืมแต่มันเป็นเรื่องดีไงมันลืมไม่ได้ต้องรีบเอามาบอกนะคะทุกคนต้องรีบเอามาบอกนะคะใครฟังไลฟ์นี้แล้วหรือใครเพิ่งเข้ามานะคุณไปดูย้อนหลังคุณไปดูย้อนหลังนะคะเนาะคุณไปดูย้อนหลังนะคะกดที่ bio แล้วก็ไปดูย้อนหลังได้เลย นะคะเนาะโอเคไหมชอบไหมไลฟ์เร็วไปเร็วเร็วดีนะคะ คือมันมีเวลาพักแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงแค่นั้นแหละที่รักจริงๆก็อยากจะไลฟ์ยาวแบบชั่วโมงครึ่งเหมือนเดิมนะแต่แบบช่วงนี้ลูกค้าแบบคิวต่อคิวคิวต่อคิว พอจะไม่ไลฟ์ปุ๊บลูกศิษย์ก็ถามโค้ชเซนไม่ไลฟ์เหรอคะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มอ่ะเห็นคลิปออกมาว่าไลฟ์ทุกวัน5 ทุ่มไม่เห็นเลย5 ทุ่มอย่างเงี้ย วันนี้วันแรกที่ไลฟ์5 ทุ่ม <laughs> วันอื่นก็ไลฟ์ประมาณแบบตี 2บ้างไลฟ์ประมาณแบบ3 ทุ่มบ้างอะไรเงี้ยหรือบ่ายโมงบ้างอะไรเงี้ยเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาเป็นประมาณอย่างนี้แหละนะคะแต่พยายามจะให้ความรู้บ่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็ฝากตอบคำถามแฟนคลับคือเซนเพิ่งรู้ว่าแฟนคลับใน Line OA @ajintai อ่ะที่มีแอดนำหน้าน่ะ AJINTAI อ่ะและมีแอดนำหน้าน่ะ ปกติน่ะแอดมินจะ broadcast ให้ประมาณช่วง 6:59ใช่ป่ะอย่างเงี้ย มีหลายคนมากเป็นร้อยคนเลยบอกแอดมินว่า broadcast สักตี 5ได้ไหมคะตี 5ได้ไหมครับอะไรเงี้ย ผมอยู่เมืองนอกผมเพิ่งเลิกงานอะไรเงี้ยเอ้าโอ้โหแสดงว่ามีคนเมืองนอกดูเยอะ คนในเมืองไทยก็อีฉันกำลังตี 5ฉันกำลังจะแบบว่าเข้าไปทำงานช่วง6 โมงนี้จะได้ฟังไปด้วยระหว่างขับรถไปอย่างเงี้ยเซนก็บอกว่า เนาะคือ ก็เห็นใจนะแต่เอาเป็นว่านะคะยังไง broadcast ก็จะ broadcast ถ้าประมาณ 6:59นั่นแหละนะคะตอนเช้าเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นตอนบ่ายก็จะประมาณบ่าย 2ตอนเย็นก็จะเป็นประมาณช่วง5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มอะไรประมาณนั้นนะคะ add มาใน LINE OA @Ajintai คุณจะได้รับการ broadcast แต่ว่าคือ เดือนหน้าเนี่ยของเดือนหน้าเนี่ยมีนานะเซนจะมี mentor เยอะมากและอาจจะมีการ broadcast น้อยลงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลา broadcast เนี่ยแอดมินก็จะถามว่าอ้าวโค้ชเซนขาเอาคลิปไหนบอร์ดเอาลิงก์ไหน broadcast เนี่ยเซนก็ขี้เกียจเนาะ ก็ <laughs> ขี้เกียจเนาะนะครับเอาเป็นว่าใครที่อยู่ใน LINE OA @Ajintai นะ ถ้าเดือนหน้าไม่มีการ broadcast เท่าไหร่นักเนี่ยคุณไปดูใน LINE Voom ก็แล้วกันนะจะพยายามโพสต์ LINE Voom ให้กันแล้วกัน โอเคกับเจ้านะคะอ่ะ อย่าลืมกดบวกกดติดตามนะคะใครอยู่ข้างนอกอย่าลืมกดบวกกดติดตามใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะกดไปที่ bio ว่าจะดูไลฟ์ย้อนหลังนี้ได้ที่ไหนนะคะเนาะโอเคถ้าใครไม่มีคำถามวันนี้จะไปแล้วเนอะ โอเคไหมพี่หมูมีคำถามกับเจ้านะคะเนาะคุณกัดยังนะคะ Do you have any question กัดยง กัดยงกัดยงกัดยงกัดยังนะคะเนาะ ใครคุณสมนึกมีคำถามไหมนะคะโอเคน่าจะไม่มีเนาะไปละ ทำเวลาได้ดีมากครึ่งชั่วโมง <laughs> สวัสดีคุณอ้อยค่ะสวัสดีคุณจอมสวัสดีทุกคนเนี่ยค่ะนะคะเสร็จไปแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เจอกันกดบวกกดติดตามไว้ความรู้ดีเรื่องการส่งออกแล้วก็แนวคิดของผู้สำเร็จการส่งออก จะมาเล่าให้ฟังในช่องนี้นะคะโอเค good night เจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจ้าพี่หมูคนงามบ๊ายบายทุกคนเจ้าบ๊ายบาย